สวัสดีครับ กลับมาพบกับบอลโอเคกันอีกครั้ง วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ 4 เมษายน กลับมาเจอทีเด็ดตัวเน้นติดดาวกันเหมือนเดิม คัดเฉพาะตัวที่มั่นใจสุดเน้นสุด ค่ำคืนวันนี้มีมาฝากทั้งหมด 5 EP 5 ตัวเน้น และท่านกำลังรับฟังอยู่ที่ EP 5 เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่ 5 ตัวสุดท้ายปิดท้ายปิดกล่อง ในค่ำคืนวันพฤหัสนี้ เป็นการพบกันระหว่างรวนซานี่กับเซนกับเล่น ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวง ฝากทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยขอบพระคุณมากๆครับ เรามาเช็คข้อมูล2พูดูแฮนดิแคป รวนซานี่กับเซนกับเล่น ศึกซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ แข่งขันกันตอน 1:30 สนนราคาให้รวนซานี่เป็นต่อที่-10บอกตามตรงนะ ว่าลีกสวิตเซอร์แลนด์ก็ไม่ใช่ลีกที่บอลโอเคคุ้นเคย รวนซานี่กับเซนกาเล่นแม้จะคุ้นหูเซนกาเล่น แต่ไม่ค่อยคุ้นหูรวนซานี่เท่าไหร่ แต่วันนี้เมื่อเช็คข้อมูล ไล่ดูรายละเอียดก็ถือว่าเป็นอีกคู่หนึ่งในค่ำคืนวันนี้ที่ดูแล้วมีความน่าสนใจ และราคาก็ต่อมาแค่น้ำ นะถือว่า วัดกันดีนะมีแค่น้ำถ้าเสมอขึ้นมาก็ไม่มีใครเจ็บเนื้อเจ็บตัว นะต้องมีผลแพ้ชนะเท่านั้นถึงจะได้ เรียกว่ารับทรัพย์หรือเสียทรัพย์ ก็เลย น่าสนใจแล้วก็บอกเลยว่า ตัวพูตัวแฮนดิแคปหรือแม้แต่ข้อมูลพื้นฐาน มันก็มีความ แบบต้องเลือกอ่ะแต่มันจะยังไงอ่ะ เดี๋ยวบอลโอเคจะเล่าให้ฟังนะไล่เรียงกัน เริ่มตั้งแต่ในตารางลีก แล้วก็ไปผลงาน การเจอการลงทุนตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย นะจะออกมาทางไหนไปเราเริ่มกันเลยดีกว่า ตารางลีกเลย ตารางลีก2ทีมนี้ถือว่าไม่ได้โดดเด่นอะไรใน ซุปเปอร์ลีกสวิตเซอร์แลนด์เลยนะ โรซานนี่เนี่ยอยู่อันดับที่8มีอยู่35คะแนน เซนต์กาเล่นอยู่อันดับที่6มีอยู่42คะแนน ไม่ได้อยู่กลุ่มนำไม่ได้อยู่กลุ่มนำอย่างยังมอยไม่ได้เซอร์เวตไม่ได้ลูกาโน่แม้กระทั่ง บาเซิลที่ฤดูกาลนี้มันเกิดอะไรขึ้นมันอยู่อันดับที่10เนี่ย ก็ไม่ได้โดดเด่นอย่างนั้น นะครับ เป็นทีมระดับธรรมดาธรรมดาเลย นะอันดับ8กับอันดับที่6นะแต่ก็เอาแหละ บอกกล่าวเล่าสึกกันก่อนว่าโรซานนี่มันอยู่ไหน เซนต์กาเล่นมันอยู่ไหนในตารางลีกของสวิตเซอร์แลนด์เนี่ย นะก็รู้ไว้ใช่ว่านะครับประกอบการตัดสินใจอ่ะมันคงต้องรู้ไว้ก่อนเนาะ ด้านผลงานลวนซานี่ อันดับมันไม่น่าสนใจเลย แต่ช่วงนี้ผลงานมันพีคผิดปกติ ชนะ3เสมอ1แพ้1โดดเด่นยังไง โดดเด่นตรงที่มันมีเกมชนะอย่างบ่อย มันมีเกมชนะอย่างบ่อยมันมีเกมชนะการฮอปเปอร์ มันมีเกมบุกชนะมาเซิล เฮ้ยเกมเดียวที่แพ้เป็นการออกไปแพ้กับเซอร์เวต ทีมที่กำลังลุ้นแชมป์ลีกอยู่ตอนนี้เป็นรองจ่าฝูง นะตามหลังยังมองแค่คะแนนเดียวเซอร์เวตอ่ะก็ถือว่าเป็นทีมแข็งนะ แพ้ทีมนั้นทีมเดียวแล้วแพ้ในเกมเยือนด้วย โอ้โห ผลงานกำลังมั่นใจอ่ะมั่นใจมากๆเลยล่ะ ชนะ3เสมอ1แพ้1การลงทุนมีกำไรด้วย กำไรเป็น3เกมขาดทุน2เกม หักลบกบหนี้แล้วยืนแดนบวก ยืนแดนบวกนะ เข้าแกงได้เข้าแกงถุงได้เข้ากล่องได้หมูดงหมูแดงมีกินอ่ะ ผลงานดีแล้วมีกินอย่างนี้ดีกว่าชัดเจนโรซานี่ อันดับไม่ได้ดี เป็นรองเซนต์กาเลนด้วย แต่ผลงานดีมีกิน ในขณะที่เซนต์กาเลนอันดับดีกว่า แม้จะไม่ได้อันดับโดดเด่นมากแต่ก็ดีกว่า แต่ผลงานโอ้โห เกิดอะไรขึ้นเซนต์กาเลน ไปกินอะไรมานะผิดสำแดงท้องเสียหรือเปล่า ไม่ชนะเลยใน5เกมหลังสุด นะครับเสมอ2แพ้3เฮ้ย นี่มันเรียกว่าช็อตเลยนะปลาช็อกน้ำเลยนะ อยู่ดีๆมันก็แบบหลุดไปเลยอ่ะ เป็นไปได้ยังไงสำหรับเซนต์กาเลน และแน่นอนถ้าผลงานที่ไม่ชนะเลย เสมอ2แพ้3จะเอาอะไรไปบวกไปทำกำไรได้ เพราะนั้นขาดทุนเต็มเต็ม ยืนแดนลบเต็มเต็ม ไม่มีบวกแม้ครึ่งหนึ่งก็ไม่มี เจ้ายังไม่มีเลยโอ้โห สบายทันแหละ เพราะนั้นเริ่มต้นเนี่ยบอกเลย เทียบกันในแง่ผลงานโรซานี่ดีกว่า การลงทุนโรซานี่ดีกว่า อันดับและคะแนนผมยกให้มันใกล้เคียงกัน แต่ การเจอกัน เป็นเซนกาเลนดีกว่า 5 เกมหลังสุด โรซานี่ชนะเซนกาเลนได้แค่ครั้งเดียว เมื่อนานมาแล้วด้วยนะ ส่วนอีก4ครั้งหลังสุดที่เจอกัน เซนกาเลนเก็บกินเรียบ แต่เซนกาเลนในวันนั้นที่เก็บกินเรียบมา4ครั้งติด เหนือโรซานี่กับเซนกาเลนวันนี้ที่ออกมาเยือนโรซานี่ ในสภาพเสมอ2แพ้3ขาดทุนยับยับ เพื่อนๆคิดว่ามันจะฉายหนังเหมือนเดิมไหม หรือมันจะฉายหนังม้วนใหม่ หรือทุกอย่างจะมองตามเนื้องานผลงานล่าสุด อันนี้บอกเลยนะอยู่กับเพื่อนๆแล้วนะ ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆตัดสินใจเลย จะดูจากผลงานล่าสุดที่โรซานี่ดีกว่าทั้ง ผลงานและการลงทุน หรือจะดูการเจอกันที่เซงกาเล่นแม็กทำได้ดีเหมือนบอลแพ้ทาง โอ้โหเหนื่อยแล้วครับ แต่ อย่าลืมเรายังมีตัวช่วย ตัวพูตัวแฮนดิแคปจากเจ้าทั้ง5ราย ปรากฏว่าวันนี้เจ้าทั้ง5ราย ผ่านราคาพูและแฮนดิแคปคู่โรซานี่กับเซงกาเล่น บอกเลยครับว่าเลือกมาชัดเหลือเกิน เพราะปรับราคาลดลงหมดเลยในช่องโรซานี่เจ้าบ้าน5รายปรับราคาลดลงครบถ้วน ช่องเสมอก็ปรับลดลงครบถ้วน5ราย มีแต่ช่องทีมเยือนเซงกาเล่นขึ้น4ลง1ปรับขึ้น4ลง1แสดงว่าเจ้าทั้ง5รายมองว่าวันนี้ลวนซานี่ ที่เจอเซงกาเล่นในระยะหลัง4ครั้งหลังแพ้ให้หมด แต่วันนี้ลวนซานี่เจ้ามองว่าไม่ชนะ ก็เสมอไม่ถึงแพ้ นะไม่ชนะก็เสมอไม่ถึงแพ้คาบ้านอย่างแน่นอนเจ้ามั่นใจอย่างนั้นนะเจ้ามั่นใจอย่างนั้น ราคาภูมันเลยออกมาอย่างนี้อย่างที่เพื่อนๆเห็น เจ้าบ้านกลับเสมอ ตัวแฮนดิแคปเป็นราคาจริงๆแล้วเป็นราคา-10ซึ่งในราคานี้ เจ้าทั้ง5ราย เลือกเชื่อใจเจ้าบ้านโรซานี่ เชื่อใจผลงานปัจจุบันของโรซานี่ ปรับราคาลดลงหมดเลย5รายครบถ้วน และปรับราคาเพิ่มขึ้นหมดเลยในช่องทีมเยือนเซงกาเล่น แม้สถิติการเจอกับโรซานี่จะดีกว่ามากเหลือเกินก็ตาม นะแฮนดิแคปอยู่กับเจ้าบ้าน พูก็อยู่กับเจ้าบ้านเสมอมาไม่มีใครเจ็บตัว ลุ้นแค่เชียร์ฟรีกับกินเต็ม เพราะนั้นด้วยพูนี้ด้วยแฮนดิแคปนี้ โรซานี่น่าสนใจ บวกรวมกับข้อมูลพื้นฐาน ก็คงต้องเลือกดูผลงานล่าสุดกับการลงทุนของโรซานี่ ที่กำลังพีค ที่กำลังมานะสอดคล้องกันได้เลย นะพูกับแฮนดิแคปแบบนี้ เพราะฉะนั้น เมื่อภาพรวมมันออกมาแนวนี้ บอลโอเคก็พร้อมที่จะหยิบจับลวนซานี่เจ้าบ้าน เป็นทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาว ด้วยมั่นใจเหลือเกินว่าพวกเขาจะไม่แพ้คาบ้านเป็นพื้น นะไม่เจ็บตัวถึงขั้นนั้นได้ อยู่ที่ว่าจะชนะหรือเสมอ ถ้าชนะก็กินเต็มถ้าเสมอก็เชียร์ฟรี อยู่รัวซานี่นะครับเป็นตัว ทีเด็ดตัวเน้นสุด10ดาวนะโรซานี่นะ เป็นตัวมั่นใจสุดเน้นสุดตัวที่5ใน EP 5ประจำค่ำคืนพฤหัสนี้ครับเป็นตัวปิดท้ายปิดกล่อง นะก็หวังว่าโรซานี่จะแจกทรัพย์นั้นจ้า นะอยู่ โรซานี่ส่วนท่านใด ยังไม่ได้รับฟัง EP 1 ถึง EP 4ก็รบกวนติดตามกันให้ครบถ้วน ชอบตัวไหนเหมือนกันก็ตามไม่ชอบตัวไหนก็สวนหรือจะผ่านก็ได้ ทุกอย่างอยากให้เน้นที่ข้อมูลเพื่อเพื่อนๆประกอบการตัดสินใจ ส่วนจะตามแบบจะลงทุนแบบบอลโอเคไหมก็แล้วแต่เพื่อนๆ คนกำเงินคือคนตัดสินใจสวัสดีครับ